โลกไม่ปกติเศรษฐกิจกำลังตกต่ำสถานการณ์ของไทยตอนนี้เศรษฐกิจกำลังตกต่ำและดิ่งอย่างต่อเนื่อง จับตามองให้ดียิ่งแจกเงิน นะครับ 10,000 บาทในเดือนกุมภาพันธ์ปี 67 เนี่ยมันจะดีขึ้นแป๊บหนึ่งจากนั้นจะร่วงระเนระนาดถ้ารัฐบาลยังคงวางนโยบายแบบนี้ ในการบริหารประเทศต่อไป สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ คงต้องมาพูดเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจกัน นะสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ไม่ค่อยดี นะครับปัจจัยจากปัญหาสภาวะเศรษฐกิจระดับโลก นะครับ ที่ ตกต่ำนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วก็สู่ ปรากฏการณ์แล้วก็สู่งานวิเคราะห์และสังเคราะห์กัน
เวลาเราสั่งซื้อสินค้ามาจำหน่ายมาขาย วันนี้เราขายได้วันนี้รุ่งขึ้นเราได้เงินจากโครงการเราชนะ เราเอาเงินส่วนนั้นนะคะมาลงทุนอีก มาซื้อของเพื่อไปขายอีก แล้วไม่ใช่ว่าทั้งหมดนี้คือกำไร กำไรเราได้แค่ 5% 10% แต่ทางรัฐบาลนะคะกระทรวงการคลังเรียกเงินเราคืนทั้งหมด 100% ซึ่งมันไม่ถูกต้อง ซึ่งมันเป็นการที่ เหมือนเราโดนรังแกไม่ได้รับความยุติธรรม แล้วสำหรับโครงการใหม่เงิน 10,000 บาทดิจิตอลเรายืนยันแน่นอนเราไม่ทำเพราะว่าเราได้รับความเดือดร้อนมาจากกระทรวงการคลังในโครงการเราชนะเนี่ยค่ะเราต้องมาต่อสู้ เราต้องมาขึ้นศาลปกครอง เราต้องมาอุทธรณ์เราต้องมาทำทุกอย่างทั้งที่เราไม่ได้กระทำผิด เราซื้อขายด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ลูกค้าได้สินค้าเราไป 100%ไม่มีลูกค้าท่านใดมาร้องทุกข์ว่าไม่ได้รับสินค้าจากทางร้านเราเลย แม้แต่คนเดียว ฉะนั้นอยากให้รัฐบาลนะคะกลับมาหันมามองคนที่เดือดร้อน คนที่เป็นหุ้นส่วน คนที่เป็น partner กับรัฐบาลนะณวันนั้นที่รัฐบาลร้องขออยากได้ร้านค้ามาร่วมเป็น partner เรายินดีเดินเข้ามา แต่วันนี้เราเดือดร้อน เดือดร้อนที่ต้องหาเงินที่เป็นของเราอะค่ะ มาคืนรัฐบาลอีกอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ถูกต้อง แล้วณวันที่เราสมัครอะค่ะ ธนาคารกรุงไทยมาเชิญที่ร้านเลยนะคะ บอกว่าให้ขายออนไลน์ได้ แล้วเราก็ขายตามสินค้าที่เรายื่นกับธนาคารกรุงไทยไป แต่วันที่เราเดือดร้อนเราทำหนังสือไปหาธนาคารกรุงไทย ขอดูใบสมัครที่เราติดหัวข้อขายออนไลน์ได้ ธนาคารไม่มีเยื่อใยแม้จะส่งเอกสาร
ลดค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนนับจากนี้จนถึงสิ้นปีนะครับ เพราะ Impact นี้เนี่ยเมื่อมันหมุนเป็น multiplier effect เนี่ยมันจะเข้าไปหมุนในกรอบต่างๆของระบบเศรษฐกิจ ซึ่งอาจารย์วิเชียรก็บอกว่ามันจะอยู่ที่นะครับ 72,000 ล้าน 73,000 ล้านเลขกลมๆและกลุ่มที่ได้ประโยชน์มากสุดคือกลุ่มอุตสาหกรรมเพราะสินค้าอุตสาหกรรมคนก็ใช้หรือการค้าขายอุปโภคบริโภคคนก็จะใช้
ขายของขับรถขับลาหาเงินกันรายวันกันแบบโอ้โหเงิน แม้กระทั่งโควิดก็ยังอยู่รอดนะนี่ไม่มีวิกฤตอะไรเลยแต่มีนายกมาแล้ว3 เดือน มีผู้ว่ากทมมาแล้ว1 ปีกว่า ไม่มีอะไรดีเลยสักอย่างเดียว <laughs> คำว่าถดถอยคุณรู้แล้วหรือยังมันคืออะไรดูนายกคนนี้แล้วกันนี่แหละประเทศชาติจะถดถอยของจริง ยังไม่มีอะไรคืบหน้าสักอย่างเลย นับวันยิ่งแย่ลงแย่ลงแย่ลง ตลาดเงียบกริบถนนเงียบกริบ ผู้คนไม่ใช้เงิน ห้างเงียบกริบ <laughs> คนรวยไม่เข้าใจหรอกว่าคนจนเขาเดือดร้อนขนาดไหน นายกนักธุรกิจก็อย่างนี้แหละ ก็เลือกกันต่อไปนะ
เริ่มต้นเลย ที่คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกบง.มีมติเอกฉันท์ให้ขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25 นะครับเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อปีจาก 2.25 ต่อปีสู่ระดับ 2.50% ต่อปี ขณะเดียวกันการปรับลดตัวเลขเศรษฐกิจของไทย ปี 2566 เหลือเพียง 2.8% ต่อจากการคาดการเพิ่มเติม 3.6% ต่อปี เนื่องจากการขยายตัวทางเศรษฐกิจชะลอตัวจากภาคการส่งออกสินค้า และการส่งออกขอไปฮะและการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวช้ากว่าที่คาดหมาย นะครับทั้งนี้การปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายดังกล่าวมีผลทำให้อัตราดอกเบี้ย ชนิดอื่นๆในระบบเศรษฐกิจของประเทศต้องปรับตัวขึ้น ตามลำดับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ MLR อัตราดอกเบี้ยนะครับ เงินเบิกเกินบัญชี MOR อัตราดอกเบี้ยเงินกู้รายย่อย และอัตราดอกเบี้ย เงินฝาก ออมทรัพย์ ซึ่งแน่นอนว่ามีนโยบายต่อการจับจ่ายของประชาชนทุกภาคส่วน นะครับ ในขณะที่หอการค้าก็ประเมินในลักษณะใกล้เคียงกันนะว่าสภาวะเศรษฐกิจของไทย กำลัง ตกต่ำนะครับประกอบกับอะไร ประกอบกับสภาวะเศรษฐกิจหุ้นตอนนี้ก็เกินเยียวยา หุ้นไทยดิ่งอยู่ที่ 1,500 จุด นะครับ เพราะตอนนี้ก็ไร้ความเชื่อมั่นกับในฝั่งของรัฐบาล เศรษฐาทวีสินนะเขาก็ใช้วิธีการแก้ในเชิงการบริหาร ก็ไม่รับเงินเดือน นะครับจะมาบริหารประเทศเงินเดือนแสนกว่าบาทเขาไม่รับ เขาก็รวยแล้วไปถามว่ารัฐมนตรีคนอื่นล่ะ จะไม่รับเงินเดือนแบบเขาไหมเขาบอกนั้นเป็นเรื่องของผมไอ้เรื่องของคนอื่นเนี่ย ก็ว่าในเรื่องของเขาต่อไป เรื่องของเศรษฐกิจตอนนี้เป็นยังไง นะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะ สภาวะเศรษฐกิจของไทยหลังจากที่มีรัฐบาลของเศรษฐาเข้ามาบริหารเนี่ย สภาวะเศรษฐกิจของโลกตกต่ำสภาวะเศรษฐกิจของไทยก็กำลังตกต่ำโดยเฉพาะจีนนะครับสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำมาก นะครับ ในฝั่งสหภาพยุโรป สหรัฐอเมริกาอังกฤษ แล้วก็ญี่ปุ่น นะครับ มีหนี้สาธารณะเพิ่มสูงถึง300ล้านดอลลาร์300ล้านล้านนะดอลลาร์สหรัฐ สูงที่สุดในประวัติการณ์ ทำให้ผลกระทบ นักท่องเที่ยวทั้งยุโรป ทั้งประเทศไทย แล้วก็ทั้งจีน ตกต่ำ นะครับ ถึงแม้ว่าจะเกิดสงครามในฝั่งสหภาพยุโรป การท่องเที่ยวก็ชะลอตัวลงไปด้วย ความพยายามรัฐบาลก็จะกระตุ้น ด้วยการให้ฟรีวีซ่า แล้วก็ปีใหม่ก็จะขึ้นค่าแรงเป็น400บาท การขึ้นค่าแรง400บาท คนที่ได้ประโยชน์จากการขึ้นค่าแรง400บาท กลับกลายเป็นแรงงานต่างด้าวคนไทยน้อยมากฮะ ที่จะได้ประโยชน์จากค่าแรง400บาท ถ้าค่าแรงพื้นฐาน400บาทป.ตรีนะ4 3 12ก็ 12,000 ป.ตรีก็ต้องขึ้นป.โทก็ต้องขึ้นป.เอกก็ต้องขึ้น โกโซบิกไปกันใหญ่ค่าราชการก็ต้องขึ้น งบประมาณจำนวนมหาศาลนะที่จะเกิดขึ้น นะครับ สิ่งเหล่านี้ กำลังเป็นประเด็นสำคัญ นะครับ เรื่องของการเพิ่มอัตราดอกเบี้ย นะที่ได้รับผลกระทบเป็นวงกว้าง นะฮะกำลังเกิดขึ้น สาเหตุหนึ่งที่ถึงแม้ว่าเศรษฐาเขาเดินทางไปยังฝั่งสหรัฐอเมริกา บอกว่า JP Morgan นะครับ ทาง Google และก็ทาง Tesla จะมาลงทุนในประเทศไทย แต่พอรู้ว่าจะเอาทักษิณซึ่งเป็นผู้ต้องหาทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย จะมาเป็นที่ปรึกษาเนี่ยบริษัทเหล่านั้นชะลอตัวหมดเลย ทำให้ตอนนี้ นักลงทุนต่างๆไม่เชื่อมั่นเศรษฐาสิ่งที่ตามมาก็หุ้นก็ร่วง นะครับประกอบกับ อัตราเงินเฟ้อที่กำลังพุ่งสูงขึ้นเราถือดอลลาร์เป็นหลัก สิ่งที่ตามมาเราก็ต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ย ทำให้ตอนนี้สภาวะเศรษฐกิจ เห็นไหมฮะ เข้ามาจะเปลี่ยนโน่นนี่นั่นไปลดราคาน้ำมัน ผมเรียนให้ทราบนะเดี๋ยวเวลาทำคลิปให้ฟังไปลดราคาน้ำมัน2 บาทยิ่งทำยิ่งเละยิ่งทำยิ่งซวยนะ แล้วก็ไปลด จะวางแผนศึกษาเพื่อที่จะพักหนี้เกษตรกร ซึ่งทั้งสองกรณีใช้วิธีการในการหาเสียงแต่ทำ จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศในระยะกลางและระยะยาว และระยะสั้นจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนคอยดูนะเดี๋ยวคอยดู นะครับแต่ที่แน่ตอนนี้ นะครับ เศรษฐกิจกำลังร่วงลงดิ่งมาอย่างนี้แล้ววิววิววิวในประเทศไทยนะ เพราะขาดความเชื่อมั่นนโยบายที่ไม่ชัดเจนนะครับสิ่งแรกที่รัฐบาลเข้ามาทำก็ประกาศจะ ยกเลิก คำสั่งคสช.มาตรา 44 นะครับ สิ่งแรกที่ทำก็เอาคืนพลเอกประยุทธ์เอาคืนพลเอกประวิตรนะคนของพรรค ลุงป้อมสสโดนค้นบ้าน นะเรื่องของหมู นะนั่นก็สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นและกำลังบานปลาย นะครับ ผมเรียนหุ้นส่วนนะสถานการณ์ของโลกไม่ปกติเศรษฐกิจกำลังตกต่ำสถานการณ์ของไทยตอนนี้เศรษฐกิจกำลังตกต่ำและดิ่งอย่างต่อเนื่อง จับตามองให้ดียิ่งแจกเงิน นะครับ 10,000 บาทในเดือนกุมภาพันธ์ปี 67 เนี่ยมันจะดีขึ้นแป๊บหนึ่งจากนั้นจะร่วงระเนระนาดถ้ารัฐบาลยังคงวางนโยบายแบบนี้ ในการบริหารประเทศต่อไป ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริศดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป